จึงนิยมใช้คำว่าแม่ก่อนพ่อแต่พวกเราในสังคมใช้คำว่าอะไร พ่อก่อนแม่เราเรียกว่าอะไรพ่อแม่ใช่ป่ะแต่พระพุทธเจ้าเรียกว่าแม่พ่อ พระพุทธเจ้าลำดับจากการมีคุณูปการหรืออุปการะคุณมาก่อน ตัวไหนมีอุปการะคุณก่อนพระพุทธเจ้าจะบัญญัติตัวนั้นเช่นพระพุทธเจ้าบัญญัติพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อ่ะพระองค์ไม่ได้บัญญัติตามความยิ่งใหญ่นะพระองค์ทรงบัญญัติตามคุณูปการ พระพุทธเจ้าเป็นผู้ตรัสรู้ธรรมนี้ถ้าไม่มีพระองค์เรารู้ธรรมนี้ไม่ได้พระพุทธเจ้าจึงเป็นผู้มีอุปการะคุณแก่เราก่อนพระธรรมจึงเป็นอันดับลำดับสองพระธรรมเป็นสัจจะความจริงที่อยู่ในโลกวันนี้มาก่อนแล้วแล้วอยู่มาก่อนพระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ด้วยแต่ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้ามาบอกสอนธรรมนี้ก็จะรู้แก่ใครไม่ได้ดังนั้นผู้มีอุปการะตัวแรกคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุปการะสองคือธรรมนี้ได้เข้ามาถึงใจจิตใจเราจนเราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้จึงมีอุปการะคุณเป็นลำดับที่สอง พระอริยสงฆ์อริยบุคคลทั้งหลายตั้งแต่โสดาบันสกทาคามีอนาคามีพระอรหันต์ อริยบุคคลสี่ประเภทเป็นพระสงฆ์สมบูรณ์บริบูรณ์เป็นเนื้อนาบุญแก่โลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าจึงเป็นผู้มีอุปการะลำดับที่สามในศาสนานี้เพราะอะไรเขาปฏิบัติจนตามธรรมสมควรแก่ธรรมจนเห็นตามธรรมตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าได้จนปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระองค์ได้แล้วจึงนำหลักธรรมนั้นเนี่ยมาประกาศบอกสอนแก่เราได้อย่างไม่ผิดพลาดคลาดเคลื่อน จึงมีผู้คุณูปการเนี่ยตามมาในภายหลัง เนี่ยเรียกว่ารัตนตรัย เป็นที่พึ่งอันประเสริฐอันเกษมสามอย่างคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เพราะนั้นมันจึงมีคุณูปการมากเวลาใครไปทำลายไปแตะต้องหรือไปดูถูกเหยียดหยามปรามาสเนี่ยจึงมีผลแห่งวิบากกรรมเพราะอะไรคนเหล่านั้นเป็นผู้มีคุณูปการมากเป็นผู้มีอุปการะมากต่อโลกใบนี้ เวลาไปทำร้ายทำลาย จึงได้รับผลกระทบหนักหนาสาหัสมากกว่าและเร็วกว่าด้วยจะบอกให้เร็วกว่าคนธรรมดาทั่วไป อ่ะใครมีคำถามไหมเนาะ ยกมืออ่ะ ยกมือไว้ยกมือไว้
สวัสดีค่ะอาจารย์เบียร์พอดี ดูแลแม่อยู่อะค่ะก็แม่เป็นอัลไซเมอร์ใช่ไหมคะทีนี้อยากแม่เป็นคนที่ชอบคิดลบ ก็เลยอยากมาขอคำแนะนำอาจารย์ว่าจะทำยังไงให้แกมีความคิดที่เป็นบวกบ้างแล้วก็มีธรรมะในใจบ้างเพื่อว่าบั้นปลายชีวิตแกหรือว่าวันที่ จิตสุดท้ายของแกจะได้มีความสุขและไปในภพภูมิที่ดีค่ะขอบคุณค่ะ
วิธีการฝึกเขาง่ายที่สุดคือสอนเขา แต่ก่อนจะสอนเขาเราต้องรู้ก่อนนะต้องรู้ก่อนถึงจะสอนเขาได้ถ้าสอนไม่ได้หาอะไรเปิดให้เขาฟังเลย ทำยังไงวิธีการคิดเพราะสุดท้ายแล้วถ้าเราไม่เป็นคนเรียนรู้เองจริงๆคนที่สมควรแก่การสอนแม่พ่อตัวเองดีที่สุดคือลูก แต่ลูกสอนพ่อแม่ยากไหม ยากเพราะมันมีความเป็นอีโก้ในความเป็นแม่ใช่ไหมมีสิทธิ์อะไรมาสอนพ่อแม่อย่างเงี้ยมันมีความเป็นอีโก้กันอยู่มันไม่ฟัง ถ้าในเมื่อไม่ฟังก็ต้องหาบุคคลที่สามเนี่ยมาสอน มาสอนให้เขาเนี่ยสอนแทนเราเปิดเสียงก็ได้เอาครูบาอาจารย์มาสอนก็ได้แล้วเวลามีโอกาสว่างๆก็มานั่งคุยกับเขาอย่าไปในลักษณะการสอนใช้ลักษณะการพูดคุยแม่ แม่คิดกับเรื่องนี้ยังไงเหรอ คิดว่าแบบนี้ดีไหมอ่านแล้วฟังทัศนคติเขาแม่แต่หนูว่าแบบนี้ดีกว่านะแม่ลองคิดแบบหนูนะถ้าเป็นแบบนี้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 ให้เหตุผลแบบนี้แบบนี้แม่ว่ายังไงดีไหม แล้วเขาจะค่อยๆอะไรค่อยๆเห็นด้วยตามสิ่งที่เราลงมือกระทำอยู่เขาจะค่อยๆเห็นด้วย เพราะหน้าที่เราคืออะไรค่อยๆบอกสอนแนะนำบอกกล่าวเขาอย่างเงี้ยเป็นประจำจนเกิดความเคยชินให้มันนอนได้ในสันดานของเขาแล้ววันหนึ่งเขาจะเปลี่ยนได้เอง อาจารย์เนี่ยนั่งไลฟ์สดสอนธรรมะแบบเนี้ยมาตลอด2 ปีเต็ม2 ปี ด่าอยู่กับบ้านอ่ะพ่อแม่อาจารย์เนี่ยเกษียณพอดีในช่วงเวลาอาจารย์เนี่ยนั่งไลฟ์สดอยู่บ้าน แล้วเขาก็ไม่รู้จะไปไหนก็นั่งอยู่ในบ้าน อาจารย์ก็ได้โอกาสในการนั่งไลฟ์สดพอดีก็เลยแหกปากให้ดังขึ้นเพื่อให้เขาเนี่ยมีโอกาสในการได้ยินอาจารย์เนี่ยนั่งไลฟ์สดทุกวัน แล้วเขาไปไหนไม่ได้เพราะเขาเกษียณบวกกับกูปิดบ้านไว้ไม่ให้ออกต้องฟังกูด่าตลอด24 ชั่วโมงเที่ยงถึง4 โมงเย็นทุกวันเราคิดดูแล้วกัน ฟังตลอด2 ปีไม่เคยเปลี่ยนตัวเองเลยเหมือนเดิมจนผ่านไปแบบสงกรานต์ปีที่ผ่านมาเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากเขาทิ้งความเห็นผิดด้วยตัวเขาเองจากเมื่อก่อนเนี่ยเขาเคยไหว้ศาลพระภูมิฉ่ำทุกวัน จะต้องเปลี่ยนน้ำจากปากทูตดอกไม้ธูปเทียนวัดเทศกาลไหว้ใหญ่โตเสียเงินเสียทองมากมาย วันสงกรานต์ที่ผ่านมาอาจารย์เรานั่งรอดูว่าเขาจะยังไหว้ ยังจะเซ่นบวงสรวงบูชาอยู่ไหมปรากฏเลิกทำแล้วอาจารย์ก็ขอความเห็นเขาไม่นานมาเนี่ยว่าอาจารย์เนี่ยจะเอาตุ๊กตาในศาลเนี่ยออกแล้วจะเอาพระพุทธรูปเนี่ยเข้าไปตั้งในศาลแทนเขาว่าไงเขาบอกเอาเลยย้ายเลยเขาคิดอยู่แล้วว่าน่าจะเป็นพระเข้าไปวางเพราะเขาไม่เชื่อเรื่องเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดนบันดาลเพราะเขาขอมาตลอดชีวิตเขารู้สึกว่าเขาเป็นคนลงมือทำเองหมดทุกอย่างเลยเขาไม่เคยเห็นว่าเทพเทวาจะมาช่วยเขาได้นี่เริ่มอยู่บนเหตุผลแล้วเพราะพิจารณาใคร่ครวญตามหลักเหตุผลตลอดจนที่สุดทุกวันนี้เขาเลิกความเห็นผิดได้เลิกดูดวงเลิกอาบน้ำมนต์เลิกพ่นน้ำหมากแม่อาจารย์นี่ number one เลยสายมู ชอบมากการดูดวงไปทำพิธีกรรมไปรัดน้ำมนต์ไปท่องสะเดาะเคราะห์อะไรก็แล้วแต่ที่ใครพูดว่าดีไปหมด ไปทุกที่ที่ไปได้ แต่คำถามคือชีวิตมีความสุขไหมก็ยังไม่มีความสุขยังมีความทุกข์เหมือนเดิมไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นแต่ไปคิดเองเออเองว่าการไปทำสิ่งนั้นเนี่ยชีวิตตัวเองดีแต่ความเป็นจริงไม่ดีขึ้นเลยเห็นไหมเราให้เหตุผลแบบนี้เป็นประจำซ้ำๆทุกวันทุกวันจนเขาได้ยินได้ฟังแล้วเขาคิดเองอ่ะอาจารย์ไม่ได้บังคับไปนะเขาไหว้ตลอด2 ปีเต็มอาจารย์ไม่เคยบังคับเขาเลยในระหว่างที่อาจารย์กำลังสอนและอาจารย์เนี่ยกำลังพย